ลำดับต่อมาครับขอเรียนเชิญ
โอ้โห
คุณวิศวัตรเฉิมยาโชติพันธ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท AEC
เป็นบ่าวฝรั่งมาทำกระทงครับ สุดงดงามครับพี่น้องครับ สุดยอดเนาะนี่ครับ
จำกัดครับ
นี่ครับ
CEO from AEC Innovation Hub Company Limited.
โอ้ Amazing Amazing ครับนี่ครับ เป็นชาวต่างชาติมาทำกระทงครับ
ลำดับต่อมาครับขอเรียนเชิญคุณธนกรจิตแจ้งผู้จัดการฝ่ายผลิตบริษัทห้าตะขาบสิ่งเทียมพร้อมจำกัดครับ
โอ้โห
Production Manager from Hantakap
สุดยอด จริงๆด้านนี้ก็เป็นสาวฝรั่งครับพี่น้องครับ
Company Limited.
จะมาทำกระทงครับ
And ladies and gentlemen, I'd like to take this opportunity to invite to the stage Your Excellency to join us in launching this beautiful ceremony.
โอ้โห นี่ครับ นี่แหละคืองาน ลอยกระทง
Please join me welcoming
ของแท้
the Honorable Ambassador of Chile to the stage as well.
หนึ่งเดียวของโลก ต้องที่เมืองไทยเท่านั้นครับนี่ครับ
เสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยนะครับ
ด้านนี้ก็เป็นสาวฝรั่ง
The Ambassador of France, please kindly join us onto the stage.
ครับมาทำกระทง ครับ มาทำแล้วก็เอาไปลอย
The Ambassador of Nepal,
เนาะอยู่ที่แม่น้ำเจ้าพระยาครับพี่น้องนี่ครับ
the Ambassador of Vietnam, please welcome to the stage.
โอ้ โห กระทง เวิร์กช็อปครับ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับ
Amazing Thailand กระทงเวิร์กช็อป
เข้าสู่ด้านบนเวที
นี่ครับ
โรงงานสุขสยามครับ
นี่พี่น้อง
ขออนุญาตกราบเรียนเชิญค่ะท่านแพทย์หญิงอัมพรเกียรติปานอภิกุลค่ะท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลตากสินค่ะ
เป็นบ่าวฝรั่งมาทำกระทงครับ สุดยอดเนาะนี่ครับ เวิร์กช็อป
ขอเรียนเชิญคุณสรสิทธิ์เหลืองรุ่งเกียรติผู้จัดการเขตคลองสานครับ
แบบนี้แล้วใครจะสู้ไทยไหว
ขออนุญาตเรียนเชิญ
ครับ
ท่านดร.ภานุวัฒน์อ่อนเนตรค่ะท่านผู้อำนวยการสำนักงานกิจการมูลฝอยและ
เรื่องงาน festival ต่างๆนี้ ต้องยกให้คนไทยต้องยกให้เมืองไทยครับ จัดอย่างยิ่งใหญ่ครับทั้งในกรุงเทพมหานครตามเมืองใหญ่ ตามต่างจังหวัดตามอำเภอตามหมู่บ้านครับปีนี้จัดเต็มนะครับปีนี้ ลอยกระทง festival ปี 2024นี่ครับนี่ครับ ด้านทางเข้าทางออกนี่ก็เต็มครับพี่น้องครับ นี่ครับ โอ้โหนี่ครับ สุดยอดจริงๆครับพี่น้องนี่ครับ ป๊าดเนาะนี่คือคนหลั่งไหลมาเที่ยวงานลอยกระทงของห้างไอคอนสยามนะครับ โอ้โห วันนี้ก็มาแบบมืดฟ้ามัวดินนะพี่น้องนี่ครับเป็นภาพยามค่ำนะครับ ป๊าดวันนี้ห้างแตกของจริงนะครับทุกคนนี่ครับโอ้โหนี่ครับ ด้านทางเข้าทางออกนี่เต็มครับ โอ้โห ด้านเวทีคนก็หลายครับพี่น้องนี่ครับเต็มครับนี่ครับ ป๊าดเนาะคนหลั่งไหลมาเที่ยวงานลอยกระทง festival ของห้างไอคอนสยามนะครับ ขอกราบทักทายสบายดีเด้อสวัสดีครับ FC เด้อเดี๋ยวคลิปนี้ก็จะขอพาทุกคนครับมาเที่ยวที่ห้างไอคอนสยามนะครับ โอ้โห ด้านนี้ก็เป็นด้านเวทีครับพี่น้องครับ นี่ครับคนหลายเพิงนะครับครับ ว้าวครับ ก็มีทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาตินะครับคนกลับมาเที่ยวเนาะนี่ครับ เป็นบ่าวฝรั่งเป็นสาวมุสลิมนะครับ นี่ครับพี่น้องด้านนี้ก็เป็นกระทงของห้างไอคอนสยามครับนี่ครับอ๋อ เพิ่นกา ทำมาจากลอตเตอรี่เนาะนี่ครับ ด้านนี้เป็นลอตเตอรี่นำมาสร้างเป็นกระทงนะครับสวยสวยครับตอนนี้ชาวต่างชาติก็มาถ่ายรูปครับ มาเที่ยวเมืองไทยแล้วก็มาถ่ายรูปกับกระทงของห้างไอคอนสยามด้านนี้ก็เป็นกะลามะพร้าว ป๊าดคนเยอะจริงๆครับพี่น้องครับ ตอนนี้เดินแทบไม่ได้นะครับนี่ครับ ไทโคนิกลอยกระทงครับ โอ้โห มาด่านทางเข้านี่เยอะจริงๆนี่ครับพี่น้องคุณนะครับ สุดยิ่งใหญ่ปีนี้นะครับ โอ้โห วันนี้คือวันที่15นะครับวันนี้วันที่15วันลอยกระทง วันนี้ก็เป็นวันพระนะครับ วันศีลใหญ่นะวันนี้นะครับ ด้านพ้นเป็นเวทีกลางครับ
รักษาการ
โอ้โหสุขใจสุขใจ อ๋อ ด้านนี้ก็ สอนการทำกระทงครับนี่ครับก็มีบ่าวฝรั่งก็มาทำกระทงครับพี่น้องนี่ครับนี่ครับสุดยอดเนาะนี่ครับ เป็นบ่าวฝรั่งมาทำกระทงนะครับทุกคนนี่ครับโอ้โหนี่ครับ
ลำดับต่อมาครับขอเรียนเชิญ
โอ
คุณวิศวัฒน์กริยาโชติ
้ เป็นบ่าวฝรั่งมาทำกระทงครับ
ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท
สุดงดงามครับพี่น้องครับ
Innovation
สุดยอดเนาะนี่ครับ
Ladies and gentlemen,
นี่ครับ
CEO from AEC
Amazing Amazing ครับนี่ครับเป็นชาวต่าง
Innovation Hub
ลำดับต่อมาครับขอเรียนเชิญคุณกรอินแจ้งผู้จัดการฝ่ายผลิตบริษัท5,000
ชาติมาทำกระทงครับ
ดาวซี
โอ้โห
ของจำกัดครับ
สุดยอดจริงๆด้านนี้ก็เป็นสาวฝรั่งครับพี่น้องครับจะมาทำกระทงครับ
And ladies and gentlemen, I'd like to take this opportunity to invite to the stage Your Excellency to join us in launching this
โอ้โห นี่ครับ นี่แหละคืองานลอยกระทง ของแท้หนึ่งเดียวของโลกต้องที่เมืองไทยเท่านั้นครับนี่ครับด้านนี้ก็เป็นสาวฝรั่งครับมาทำกระทงครับ มาทำแล้วก็เอาไปลอยเนาะอยู่ที่แม่น้ำเจ้าพระยาครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โห
Please welcome.
กระทงเวิร์กช็อปครับ Amazing Thailand กระทงเวิร์กช็อป
การผู้อำนวยการโรงพยาบาลสยามครับ
นี่พี่น้อง
ขออนุญาตกราบเรียนเชิญค่ะท่านแพทย์หญิงอัมพรเกียรติปานอภิกุลค่ะท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลตากสินค่ะ
เป็นบ่าวฝรั่งมาทำกระทงครับ สุดยอดเนาะนี่ครับ เวิร์กช็อป
ขอเรียนเชิญคุณสรสิทธิ์ลีรุ่งเอี่ยมผู้อำนวยการเขตคลองสาน
แบบนี้แล้วใครจะสู้ไทยไหวครับ
ท่านดร.
เรื่องงาน festival ต่างๆนี้ต้องยกให้คนไทยต้องยกให้เมืองไทยครับ จัดอย่างยิ่งใหญ่ครับทั้งในกรุงเทพมหานครตามเมืองใหญ่ ตามต่างจังหวัดตามอำเภอตามหมู่บ้านครับปีนี้จัดเต็มนะครับปีนี้ ลอยกระทง festival ปี 2024ครับด้านทางเข้าทางออกนี่ก็เต็มครับก็มีทั้งคนมาทั้งคนเม่อเนาะ เม่อก็คือกลับนะครับกลับบ้านกลับช่องเนาะครับพี่น้องครับ โอ้โห วันนี้ ถือว่าแตกครับวันนี้ถือว่าห้างไอคอนสยามแตกเรียบร้อยครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆครับพี่น้องครับ เต็มครับนี่ครับอันนี้ก็เป็นเรือเจ้าพระยาปรินเซสครับ ป๊า ดวันนี้หลั่งไหลมาเที่ยวห้างไอคอนสยามครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆ เรื่องการจัดงานนี้ต้องยกให้คนไทยนะครับ นี่ครับด้านนี้ก็เป็นชาวต่างชาติครับพี่น้องนะครับ โอ้โห รอบ1 ทุ่มคนก็หลายเนาะคิดว่าคืนนี้คนก็จะอยู่ถึงเที่ยงคืนนะครับนี่ครับ หลั่งไหลมาไม่ขาดสายครับนี่ครับนี่ครับหลั่งไหลไปที่ท่าเรือครับหลั่งไหลลงไปลอยกระทงนะครับนะครับดาดปูนครับพี่น้องนะครับ นี่ครับ ด้านเรือสำราญก็เต็มครับนี่ครับ ป๊าดเนาะ ไม่อยากนึกภาพเลยวันเขาดาวตรงนี้จะเป็นอย่างไรนะครับวันเขาดาวครับ รับรองว่าแตกแน่นอนครับ บอรัสก็ไม่ขอรับปากเด้อว่าวันเขาดาวจะมาได้ครับเพราะว่าคนหลายครับ ถ้ามาไม่ได้ก็ต้องขอยอมแพ้นะครับนี่ครับ ด้านนี้ก็มาเป็นทัวร์ครับพี่น้องนี่ครับเป็นทัวร์จีนเนาะนี่ครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆครับ หลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยเป็นกรุ๊ปทัวร์ครับ ฟังเสียงเบานี้มาจากเมืองจีนอย่างแน่นอนครับก็มีธงแดงและก็มีตัวหนังสือจีนนะครับนี่ครับ หลั่งไหลเข้าไปที่ห้างไอคอนสยามครับนี่ครับ โอ้โหมาเที่ยวเมืองไทยมาเที่ยวงานลอยกระทงอยู่ที่ห้างไอคอนสยามครับนี่ครับพี่น้อง ป๊าดนี่ครับ เยอะจริงๆวันนี้ตอนนี้ก็เริ่มมีคนถือกระทงไปลอยครับนี่ครับพี่น้อง ด้านนี้ก็เป็นม่องลอยครับนี่ครับ ด้านนี้เป็นม่องลอยกระทงนะครับ ก็มีทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาติครับมาร่วมลอยกระทงครับนี่ครับ นี่ครับคนเต็มครับด้านนี้ก็เป็นม่องลอยครับนี่ครับ ก็มีทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาตินะครับมาลอยกระทงครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับด้านนี้ก็เป็นที่ลอยกระทงเห็นมั้ยเนาะ โอ้โหนี่ครับเป็นฝรั่งครับก็มาลอยกระทงอยู่ที่เมืองไทยนะครับ ด้านล่างก็ไม่เห็นครับ นี่ครับพี่น้องนี่คือกระทงนะครับ นี่ครับ โอ้โห สวยงามครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับวันนี้ก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับนี่ครับ <laughs> ทุกคนก็มีแต่รอยยิ้มครับ มาร่วมลอยกระทงนะครับนี่ครับ <laughs> โอ้โหด้านนี้ก็เป็นสาวต่างชาติครับพี่น้องนี่ครับมาร่วมลอยกระทงครับ นี่ครับด้านนี้ก็ใช่ครับนี่ครับโอ้โหนี่ครับ ตั้งหลายมากกีทาเลอร์เนาะ ด้านนี้ก็เป็นบ่าวฝรั่งครับมาร่วมลอยกระทงนะครับนี่ครับ ว้าว นี่ครับ ด้านนี้ก็ฝรั่งครับพี่น้องนี่ครับ หลังจากทำกระทงเสร็จก็มาลอยตรงนี้นะครับ โอ้โหนี่ครับ บางคนก็นำมาจากบ้านครับบางคนก็ซื้อเอาเนาะบางคนก็ไปทำนะครับ อยู่ที่เวิร์กช็อปนะครับ ช่างสวยงามเหลือเกินเนาะภาพตามลำน้ำเจ้าพระยาครับพี่น้องนี่ครับสวยงามครับ โอ้โหนี่ครับ ว้าว ด้านทางเข้าทางออกก็เต็มครับนี่ครับวันนี้คับคั่งครับวันนี้นี่ครับ เยอะเหลือเกินวันนี้ เมืองไทยทำอะไรก็ยิ่งใหญ่เนาะ นี่ครับพี่น้องนี่ครับ ด้านนี้คือบูธอะไรเอ่ยด้านนี้ขายอะไรด้านนี้ ไม่รู้ว่าขายอะไรเนาะนี่ครับ ก็คิดว่าเป็นกระทงนะครับคิดว่าเป็นกระทงครับ โอ้โห อ๋อเป็นกระทงขนมครับ ตอนนี้น้องเบกกี้รีเบคก้าก็กำลังเพื่อสัมภาษณ์ครับนี่ครับ ตอนนี้ครับเป็นน้องเบกกี้รีเบคก้านะครับ ตอนนี้ก็กำลังให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนครับนี่ครับ ด้านทางเข้าทางออกนี้เยอะจริงๆโอ้โห วันนี้ คนหลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยเนาะหลั่งไหลมาเที่ยวห้างไอคอนสยามครับพี่น้องนี่ครับ สุดยอดจริงๆนะครับนี่ครับ โอ้โห sorry sorry นะครับด้านนี้เป็นน้องเบกกี้นะครับนี่ครับแต่ก็เข้าไปไม่ได้เด้อครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับสวยงามดังนางฟ้านะครับทุกคนครับสวยจริงๆครับ แต่ก็เข้าไปไม่ได้ครับ คนหลายเนาะนี่ครับนี่ครับ โอ้โหนี่ครับ อยากเข้าไปก็เข้าไปไม่ได้ครับ นี่ครับสวยครับพี่น้องครับ ก็ขอมาแค่นี้นะเพราะว่าเข้าไปไม่ได้ครับ โอ้โห ที่เดินไปเดินมานี่เพราะว่าคนเยอะนะครับ <laughs> ก็ต้องเบียดเสียดกันเนาะ นี่ครับด้านทางเข้าทางออกนี่ครับ วันนี้มาอย่างล้นหลามครับ ไอคอนสยามแตกเรียบร้อยวันนี้ สุดยอดจริงๆเมืองไทยทำอะไรก็ยิ่งใหญ่ครับแบบนี้ แล้วใครจะสู้เมืองไทยไหวเนาะเรื่องการท่องเที่ยวนี่ครับนี่ครับด้านนี้ก็เป็นกรุ๊ปทัวร์นะครับนี่ครับพี่น้อง ด้านนี้เป็นกรุ๊ปทัวร์ นี่ครับทางไหลมาเที่ยวเมืองไทยเป็นกรุ๊ปทัวร์นะครับ เป็นธงสีแดงด้านนี้ก็เป็นทัวร์จีนครับ นี่ครับพี่น้องด้านนี้ก็เป็นทัวร์จีนนะครับเป็นธงสีแดงนี่ครับ ตอนนี้ก็มีคนมาเที่ยวเมืองไทยแล้ว30 กว่าล้านคนนะครับ นี่ครับเป็นกรุ๊ปทัวร์ธงสีแดงจากเมืองจีนอย่างแน่นอนครับนี่ครับ 100% ครับนี่ครับ <laughs> ยาอมแก้ไอตาตะขาบ5ตัวครับ <laughs> โอเคนะครับทุกคนคลิปนี้ก็ต้องขอครับเจอเดอร์ที่เข้ามาครับชมครับถ้าผู้เลอสับเจอสับใจก็ต้องขอไลค์ฝากแชร์เนาะเพื่อเป็นแห่งใจแห่งใจ ในการสร้างคลิปต่อไปนะครับ ต่อไปต้องขอตัวนะครับขอตัวกลับบ้านครับ เจอกันคลิปหน้าได้พี่น้องสำบายดีเด้อสวัสดีนะครับบ๊ายบาย